ครับก็สวัสดีเด็กๆระดับชั้นม.4 ทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับในวันนี้นะก็ต่อเนื่องจากในสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราพูดถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ประเด็นที่เราทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือเรื่องของวัคซีนต่างๆเนาะที่ตอนนี้นะครับ กำลังเป็นที่ สนใจเนาะแล้วก็ควรจะสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่าวัคซีนนะครับที่ช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันในเรื่องของโรคไวรัสโควิด -19 นะครับ มีวัคซีนประเภทอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่เป็นข่าวกันอยู่แล้วก็อาจจะถกเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างถึงเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของประสิทธิภาพนะครับในการป้องกันนะครับหรือว่าในการจัดการเนาะไวรัสโคโรนาที่เข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ แล้วก็ครูก็ได้มอบหมายงานให้กับนักเรียนเนาะไปศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็ ลองดูรายละเอียดนะครับเรื่องของการผลิตวัคซีนประเภทต่างๆเนาะที่ ควรจะรู้จักนะครับบางส่วนเนี่ยพูดถึงกันเกือบทุกวันเลยนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ย เคยได้ยินนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องเนาะในการอยากที่จะให้นำเข้าวัคซีนกลุ่มนี้หรือว่าประเภทนี้นะครับอ่ะทีนี้ หลายๆคน ได้รับงานไปแล้วเนาะว่าให้ไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็ สร้างเป็นชิ้นงานนะครับนำเสนอมาในรูปของ ภาพวาดเนาะแล้วก็ให้รายละเอียดของวัคซีนประเภทต่างๆทีนี้ในวันนี้เนี่ยครูก็จะมาอธิบายให้นักเรียนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะว่า วัคซีนที่เราผลิตขึ้นมานะครับในการป้องกันหรือว่าในการ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับร่างกายในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็นอยู่นะครับประเภทวัคซีนเนี่ยเราแบ่งออกเป็นอยู่4ชนิดด้วยกันนะครับชนิดที่1นะครับที่ยอดฮิตเลยเนาะแล้วก็กำลังถูกเรียกร้องนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราพบว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาแล้วก็ป้องกันนะครับเรื่องของโควิด -19 เนี่ย ใช้คำว่าป้องกันแล้วกันเนาะก็คือฉีดเข้าไปเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ป้องกันให้กับประชากรของโลกอันนี้ต้องพูดถึงระดับโลกเลยนะครับก็คือชนิด mRNA วัคซีนนะครับ ก็คือพวกที่เราเคยได้ยินเนาะมีอยู่2ยี่ห้อใหญ่ๆก็คือ Pfizer กับ Moderna นะครับซึ่งอันเนี้ย ฉีดกันทั่วโลกแล้วนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยกำลัง ได้รับความร่วมมือกับทางสหรัฐอเมริกาเพราะว่า2ยี่ห้อนี้นะครับผลิตในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ใช้ในการป้องกันเชื่อว่านะครับประสิทธิภาพเนี่ยสูงถึง 95% นะครับ ของ Pfizer เนาะ Moderna นี่ 94% คือหมายความว่า ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีการต่อต้านกับ พวกไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับประสิทธิภาพสูงถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงมากแต่อย่างที่บอกแหละไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรเนาะวัคซีนตัวไหนที่ป้องกันได้ 100% เพราะนั้นถามว่าฉีดกลุ่ม mRNA วัคซีนแล้วยังติดได้ไหมคำตอบคือติดได้นะครับแต่ติดแล้วเนี่ย ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจัดการกับเชื้อโรคหรือไวรัสเหล่านั้นได้รวดเร็วนะครับมีประสิทธิภาพแค่ไหนเนาะกลุ่มที่2นะครับอันนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ปัจจุบันมีการฉีดในคนไทยเนี่ยนะครับมากอยู่พอสมควรนะครับก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า viral vector นะครับหรือว่าการที่ นำ สารพันธุกรรมนะครับของไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับ เข้าไปที่ไวรัส กลุ่มที่เป็นตัวนำเข้าสู่ร่างกายสิ่งมีชีวิตนะครับแต่ไวรัสกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ก่อโรคนะครับแต่อาจจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างเนาะแล้วก็นำสารพันธุกรรมของโคโรนาไวรัสเนี่ยเข้าไปในร่างกายแล้วก็ไปก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันเนาะก็พวกแอสตราเซเนกานะครับอันนี้ก็ ฉีดโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะ60 ปีขึ้นไปนะครับผลข้างเคียงเขาบอกว่าน้อยมากๆเลยนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะมีคนเคยได้ยินบ้างแล้วเนาะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับ อันนี้ข้อดีคือฉีดเข็มเดียวด้วยแล้วก็สร้างภูมิได้เลยเนาะประสิทธิภาพอยู่โดยประมาณเขาก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณตัวแอสตราเนี่ยนะครับ 70% ด้วยกันจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่รู้สึกเหมือนจะมากกว่าเนาะแต่ก็อย่างที่บอกแหละก็อยู่ไม่ถึง 100% อยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไปตัวที่3ก็คือ protein base นะครับชนิดที่3เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการทดลองเนาะแล้วก็มีหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มทดลองแล้วก็เอาออกมาใช้ในกลุ่มทดลองเนาะแต่ว่า ยังไม่มีการแพร่หลายไปในประเทศต่างๆแต่เขามีบอกว่าตัวเนี้ย น่าจะมีภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงกว่ากลุ่มที่1ด้วยซ้ำนะครับกลุ่มนี้เรียกว่า protein base นะครับก็คือใช้โปรตีนของพวกไวรัสเนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกว่าหนามเนาะเดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับฉีดเข้าสู่เอาโปรตีนตัวนี้นะครับตัดออกมาแล้วก็นำเข้าสู่ร่างกายเนาะกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันนะครับยี่ห้อที่เป็นที่รู้จักนะครับ Novavax เนาะอันนี้หลายๆคนเคยตามข่าวก็น่าจะเคยได้ยินบ้างแหละนะครับส่วนชนิดที่4นะครับอันนี้ทุกคนพูดถึงแน่นอนนะครับรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ inactivated นะครับวัคซีนหรือว่าวัคซีนเชื้อตายเนาะ ตัวที่โด่งดังแล้วก็คนไทยหลายล้านคนฉีดเข้าไปแล้วนะซีโนแวคคูด้วยนะ2เข็มเรียบร้อย ปัจจุบันนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ย เขาเรียกว่าวัคซีนเร่งด่วนหรือว่าวัคซีนแบบว่าภาวะวิกฤตเนาะคือเขาบอกว่าถ้าไม่สามารถจัดหาวัคซีนกลุ่มแรกๆที่พูดมาได้เนี่ยอย่างน้อยก็เอากลุ่มนี้เพราะว่าอะไรประสิทธิภาพมันอยู่ที่ประมาณ 50% ก็คือใน 100% เนี่ยอย่างน้อยมันก็กันได้ครึ่งนึงนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีเลยถูกไหมเพราะนั้นตอนที่ครูตัดสินใจฉีดเนี่ยครูก็ใช้แบบนี้เหมือนกันก็คืออย่างน้อยถ้าติดเชื้อแล้วไม่มีภูมิเลยกับติดเชื้อแล้วมีภูมิอยู่ครึ่งนึงครึ่งนึงมันก็ยังดีกว่าไม่มีถูกไหมนะครับเพราะนั้นก็ซีโนแวคก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะที่ ประเทศไทยเราแล้วก็หลายๆประเทศนะครับก็ถูกนำมาใช้ในยามฉุกเฉินเนี่ยอย่างล่าสุดครูอ่านข่าวเมื่อเช้าพม่านะครับหรือเมียนมาเนาะประเทศเพื่อนบ้านเราได้รับจัดสรรแล้วก็ความช่วยเหลือจากจีนนะครับก็จีนก็ส่งซิโนแวคประมาณ2ล้านโดสนะให้กับเมียนมาไปแล้วเนาะอีกตัวหนึ่งที่ นำเข้ามานะครับโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนาะก็คือตัวซีโนฟาร์มซีโนฟาร์มก็ผลิตออกมาด้วยวัคซีนเชื้อตายนะครับเหมือนกับซีโนแวคเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว2ตัวนี้กรรมวิธีเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเมื่อทดสอบประสิทธิภาพแล้วเนี่ยซีโนฟาร์มเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าแล้วก็ผลข้างเคียงน่าจะน้อยกว่า นะครับ ใน4วิธีนี้นะครับวิธีดั้งเดิมของการผลิตวัคซีนเลยถ้าเรียนไปดูประวัติเนาะแล้วเราเรียนพวก ภูมิคุ้มกันแบบก่อเองไปแล้วนะครับก็คือการผลิตวัคซีนเนี่ยโดยเทคโนโลยีดั้งเดิมก็คือเรานำเชื้อตายหรือว่าเชื้อที่อ่อนแอนะครับหรือไม่แข็งแรงเนี่ยเนาะฉีดเข้าสู่ร่างกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิชนิดที่4เนี่ย เป็นวิธีพื้นฐานที่เราทำมาอยู่แล้วตั้งแต่อดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาพบว่าการนำเชื้อตายหรือว่านำเชื้อที่อ่อนกำลังเนี่ยเนาะมันไม่ใช่ทางเลือกเดียวแล้วนะครับมันมีเทคโนโลยีอื่นๆนะครับเรื่องของพันธุวิศวกรรมเรื่องของ DNA mRNA ต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นก็เลยมีการผลิตวัคซีนเนาะในรูปแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคนะครับเรามาดูที่หน้าต่อไปเนาะหน้าต่อไปจะนอกจากวิธีการผลิตแบบที่4แบบดั้งเดิมเนาะเดี๋ยวต่อไปเนี้ยหน้าต่อไปเนี้ยครูก็จะอธิบายถึง3วิธีแรกว่ากลุ่ม mRNA กลุ่ม Viral Vector กลุ่มโปรตีนเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนในการสร้างวัคซีนยังไงเนาะ ดูในภาพเลยเนาะในภาพนะครับด้านซ้ายมือของนักเรียนเนาะจากหน้าจอเนี่ยนะครับอันนี้คือตัวไวรัสโคโรนานะครับไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับ ถ้านักเรียนจะเห็นเนาะรูปร่างกลมๆแล้วก็มีตุ่มหนามยื่นออกมาตุ่มหนามตรงนี้นะครับตัวสารของมันคือโปรตีน ตัวโครงสร้างของมันเนี่ยนะครับหนามตรงนี้คือโปรตีนเพราะฉะนั้นวิธีที่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าง่ายที่สุดเลยก็คือเราตัดชิ้นส่วนหนามภาษาอังกฤษใช้คำว่า spike เห็นไหม spike แปลว่าหนามโปรตีนก็คือโปรตีนหนามนะครับหรือ spike protein นะครับ ถูกตัดออกมา จากตัว ไวรัสโคโรนานะครับแล้วทำไงครับนำ spike protein นี้ทำให้ purify purify ก็แปลว่าทำให้มันปลอดเชื้อ เนาะแล้วก็ inject นะครับก็คือนำเข้าสู่ร่างกายก็คือตัว spike protein เนี่ยถูกทำให้มันปลอดเชื้อนะครับก็คือพูดง่ายๆเพราะว่าคือนำเข้าโปรตีนมาเนี่ยมันก็เหมือนกับสารโปรตีนอย่างหนึ่งนึกออกไหมแล้วก็ทำให้มันปราศจากเชื้อซะแล้วก็ถูก inject ก็คือถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายเราร่างกายเราก็จะไปกระตุ้นให้ระบบ immune นะครับหรือระบบภูมิคุ้มกันเนาะผลิตแอนติบอดีอันนี้เราเรียนมาในเรื่องคราวก่อนแล้วถูกไหม ว่าแอนติบอดีคือแปลว่าเราต้องรับเชื้อโรคเข้าไปเนาะหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปแล้วสร้างแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันออกมา วิธีแรกก็เหมือนกันก็คือแทนที่จะเอาเชื้อไวรัสเข้าไปทั้งตัวเพราะถ้าเอาไปทั้งตัวนี่คือเป็นโรคนึกออกไหม เขาก็เลยใช้เทคโนโลยีก็คือตัดเฉพาะหนามโปรตีนหรือ spike protein นะครับ แล้วก็ purify เสร็จแล้วก็ฉีดเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายเราก็จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมา อันนี้วิธีที่ 1 เรียกว่า protein base เนาะก็คือวิธีของ Novavax เนี่ย protein base คือวิธีที่ 3 เผื่อบางคนสนใจเรื่องนี้ ก็อธิบายแล้วก็วาดแผนภาพเรื่องนี้ออกมาเนาะสำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจเฮ้ยจะทำชิ้นงานประเภทไหนนะครับ ส่วนชนิดที่2นะครับชนิดที่ 2เขาบอกว่าใช้เรียกว่า viral vector นะครับ viral vector ก็คือ ทำอย่างนี้นะครับ เอา spike protein ที่ว่าเนี่ยนะครับคล้ายๆขั้นตอนที่1เนาะแต่เอาเฉพาะยีนของมัน ยีนก็คือตัวพันธุกรรมนึกออกใช่ไหมเอาลำดับเบสใน DNA นะครับของ spike protein เนี่ยมา purify เพราะนั้นใช้ spike protein เหมือนกันแต่ไม่ได้เอาตัวโปรตีนมาทั้งหมด เอายีนนะครับยีนของ spike protein ก็คือตัว DNA เนี่ยนะครับเอา DNA มาทำให้ปลอดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับหา viral vector นะครับเขาใช้คำว่า adenoviral vector นะครับก็คือนำ DNA ของ spike protein เนี่ยนักเรียนฉีดเข้าไปใน viral vector ก็คือไวรัสที่ไม่ก่อโรคโอเคไหม แล้วไงต่อไวรัสที่ไม่ก่อโรคเมื่อมันมีรหัสพันธุกรรมเนาะของ spike protein ทำไงครับ มันถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ย viral vector ตัวเนี้ยนะครับ ที่มี DNA ของโคโรนาไวรัสเนาะแต่เป็น DNA ของโปรตีนเนี่ยถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายเรา ก็คือแอสตราเซเนกาใช่ไหมกับจอห์นสันจอห์นสันเพราะนั้นเมื่อฉีดเข้าสู่ร่างกายเสมือนร่างกายเราติดเชื้อ เพราะนั้นวัคซีนตัวแบบนี้วิธีที่2เนี่ย มันจะมีผลข้างเคียงเยอะ เพราะว่ามันเป็นการนำไวรัสที่มี DNA เข้าไป โอเคนะ แต่ไม่ใช่ไวรัสที่เป็นโคโรนาไวรัสนะ เป็นไวรัสชนิดอื่นๆนะครับ ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเหมือนเป็นไวรัสตัวนำก็คือมันเป็นพาหะในการพา DNA ตรงนี้เข้าไป เนาะฉีดเข้าไปแล้วไงต่อ ร่างกาย body ใช่ไหมร่างกายเราก็จะผลิตโปรตีน spike protein เอาจากพันธุกรรมตัวนี้นะครับ ย้อนกลับไปคือหมายความว่า ตอนแรกเรามีโปรตีนเราได้ DNA มาถูกไหมเราเอา DNA นั้นใส่ไปในไวรัส ไวรัสนั้นผลิตโปรตีนหนามที่เป็นรูปร่างแล้วก็เป็นโปรตีนชนิดเดียวกับโคโรนาไวรัสขึ้นมา โปรตีนชนิดนี้เป็นไง ก็เหมือนกับวิธีแรกเลย มันก็จะมากระตุ้นให้ร่างกายเราเกิดแอนติบอดีเกิดขึ้น โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้มันจะซับซ้อนกว่าวิธีแรก บางคนก็จะแบบทำไมกูไม่ใช้วิธีแรก เออ เราไม่ใช้วิธีแรกเนาะ ขอโทษนะครับ เราไม่ใช้วิธีแรกเลยตั้งแต่เริ่มต้นก็เขาก็กลัวว่า อ้าว วิธีที่1เนี่ยนักเรียนนึกภาพออกไหมมันคือชิ้นส่วนของไวรัส เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่แน่ใจว่าแล้วชิ้นส่วนของไวรัสเนี่ยมันจะก่อโรคไหม เขาก็เลยงั้นไม่เอา เราไม่เอาชิ้นส่วนใดๆของไวรัสเลย แต่เราเอาพันธุกรรมของมัน เข้าไปในไวรัสอีกชนิดหนึ่งแล้วให้ไวรัสชนิดนี้ผลิตโปรตีนเนาะที่ตรงกับโปรตีนของโคโรนาไวรัสแล้วนำเข้าสู่ร่างกายเรียบร้อยร่างกายก็สร้างแอนติบอดีเพราะนั้นวิธีที่2เนี่ยจะบอกได้เลยว่าไม่มีชิ้นส่วนใดๆของไวรัสเข้ามาเลยนะเพราะเราไม่ได้ตัดมาจากไวรัสโดยตรงแต่เราพันธุกรรมนึกออกไหมพันธุกรรมของมันมาผลิตโปรตีนอีกทีนึง นะครับแต่วิธีแรกเนี่ยเอาโปรตีนหนามของไวรัสมาเลย นะครับเพราะนั้นวิธีที่2มันก็อาจจะพูดได้ง่ายกว่าว่าเฮ้ยเราไม่มีชิ้นส่วนของไวรัสเลย นะครับแต่แน่นอนแหละกระบวนการคือเราต้องการผลิตโปรตีนที่เป็นแบบเดียวกันกับของไวรัสเนาะเข้าสู่ร่างกายแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันนะครับอันสุดท้ายอันนี้เขาบอกประสิทธิภาพที่แบบโอ้โหดีแล้วก็ตอนนี้อยากได้ตัวนี้มากที่สุดเลยคือพวก mRNA mRNA มันจะต่างจาก DNA นิดหน่อยก็คือ DNA มันเป็น2สายพันกันนะครับของสารพันธุกรรมเนาะส่วน mRNA เนี่ยมันเป็น นิวคลีโอไทด์หรือว่าเป็นสารชนิดหนึ่งแล้วกันพูดง่ายๆก่อนเนาะเป็นสารชนิดหนึ่งที่ไม่ได้เป็นสายคู่แบบนี้มันเป็นสายเดียวซึ่งเอารหัสมาจากตัว DNA นี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าพูด step ฝั่งนี้นะ step ก็คือ ใน สารพันธุกรรมเนาะของไวรัสเนี่ยคือ DNA นะครับแต่ก่อนที่มันจะสร้างโปรตีนขึ้นมาได้เนี่ยตัว DNA เนี่ยมันต้องเกิดการ ถอดรหัสพันธุกรรมของมันเนี่ยออกมาเป็น mRNA เกิดขึ้นก่อน นะครับเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่าย เรามี DNA จากขั้นตอนที่2แต่เราไม่เอา DNA นักเรียนมาผลิต โปรตีนแต่เราเอา DNA ตัวนี้มาสร้างสาย mRNA นะครับโดยการอ่านเนาะอ่านจาก DNA สายเนี้ยนะครับให้ได้สายชนิดนี้ก่อนที่เรียกว่า mRNA แล้ว mRNA ตัวนี้ก็จะถูกการถอดรหัส ออกมาเป็นโปรตีนอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันจะมีความย่อยนะจริงๆแล้วโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับความซับซ้อนมันจะไล่ลำดับมาเลยอันที่1คือง่ายสุดตัดโปรตีนออกมาเลยนะโปรตีนหนามอันที่2เอาพันธุกรรมของโปรตีนหนามมาให้ ไวรัสอีกชนิดหนึ่งสร้างโปรตีน ชนิดที่3นี่คือเอาพันธุกรรมนะจากวิธีที่2เนี่ยมาสร้างสาย mRNA ก่อนนะครับแล้ว mRNA ตัวนี้จะไปทำการ อย่างนี้เขาบอกเลยเนาะว่าเอา mRNA เนี่ยนะครับไป purify ก็คือไปทำให้ปลอดเชื้อแล้วก็ inject เข้าสู่ร่างกายร่างกายเราก็จะเอา mRNA ตัวนี้นะครับมาถอดรหัสให้กลายเป็นโปรตีน เห็นไหมเพราะฉะนั้นถามว่าใครสร้างก็คือร่างกายเราสร้างวิธีที่2เนี่ยร่างกายเราก็สร้างวิธีที่3ร่างกายเราก็สร้างขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นวิธีพวกนี้เราเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนึกออกไหมนี่แบบก่อเองนะครับร่างกายเราสร้างเองแล้วก็มีแอนติบอดีออกมานะครับวิธีที่1ต่างกันแค่เอา ชิ้นส่วนของไวรัสเข้ามาเลยแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันเนาะสรุปแล้วทั้ง3วิธีเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองทั้งหมดแหละเพราะว่าอะไรเราเอาเฉพาะคือทำยังไงก็ได้ให้มันมีโปรตีนหนาม ฟังทีน้องเนาะ3วิธีเนี้ยคือเอาโปรตีนหนามเข้ามาสู่ร่างกายเราแล้วร่างกายเราสร้างแอนติบอดีแต่วิธีการนำมาได้ซึ่งโปรตีนหนามเนี่ยมันต่างวิธีกันวิธีที่1เอาชิ้นส่วนไวรัสมาเลยนะครับเอาโปรตีนหนามไวรัสมาเลยอันที่2ใช้ DNA มาสร้างอันที่3ใช้ mRNA นะครับมาสร้าง โปรตีนหนามโอเคนะเพราะฉะนั้นทั้ง3วิธีคือเทคโนโลยีที่ปัจจุบันเรานำเอามาใช้ในการสร้างวัคซีน นะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเรื่องของป้องกันโควิด -19 เนาะเพราะฉะนั้นพอเห็นภาพแล้วเนาะวัคซีน mRNA นะครับใช้เทคโนโลยี mRNA ปกป้องเราเนาะโดยไม่นำไวรัสเข้าฉีดเราโดยตรงถูกป่ะเพราะเมื่อกี้บอกแล้ว mRNA ไม่ได้เอาไวรัสเข้ามาเลยนะครับเอาเฉพาะ ตัว mRNA ของมันแล้วร่างกายเราสร้างโปรตีนแล้วมาสร้างภูมิเองวิธีนี้ก็ไฟเซอร์โมเดอร์นาใช้เนาะอะดีโนไวรัสนะครับอันนี้ก็คือใช้ DNA นะครับหรือสารพันธุกรรมเนาะมาสร้าง spike protein มีแอสตราเซเนกากับจอห์นสันจอห์นสันเพราะนั้นกลับไปทบทวนนะดูแผนภาพเนี้ยนักเรียนก็จะเห็นเนาะแต่ละวิธีว่าใช้ยังไงใช้โปรตีนจากไวรัสเลยวิธีแรกใช้ DNA แล้วก็ใช้ mRNA นะครับ เนี่ย recombinant protein นี่คือใช้ spike protein เลยใช่ไหมก็คือเอาตัดโปรตีนจากไวรัสมาเลยนะเรียกอันนี้ก็ Novavax เอามาส่วนวิธีสุดท้ายก็คือแบบที่บอกไปก็คือทำเอาไวรัสมาทั้งตัววิธีที่4นะคือไวรัสตัวเนี้ยแต่ฆ่ามันให้ตายซะและเอาทั้งตัวเนี้ยเป็นซากศพอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ เอาซากศพของโคโรนา เข้ามาสู่ร่างกายแล้วร่างกายเราเสมือนว่าเฮ้ยมีเชื้อโรคเข้ามาแล้วสร้างภูมิแต่ปรากฏว่าเป็นไงเชื้อตรงนี้มันตายอ่ะเนาะมันก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นภูมิได้เต็มที่นะครับประมาณนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นวิธีทั้ง4นะครับก็เป็นการผลิตวัคซีนเนาะเพราะนั้นสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะนี่ไงนะ mRNA เนี่ยส่วนใหญ่ที่บอกทำไมยี่ห้อไฟเซอร์โมเดอร์นามันถึงขายดีเพราะเขาจะมีโฆษณาออกมาตลอดว่าของเราไม่มีชิ้นส่วนของไวรัสเลยนะคือเราไม่ได้เอาไวเนี่ยไม่มีส่วนประกอบของไวรัสที่อ่อนแอหรือตายแล้วคือเราไม่ได้เอาใดๆของไวรัสมาเลยแต่ว่าเราเอา mRNA ของตัวเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับมาผลิตโปรตีนขึ้นมาเนาะโดยร่างกายเราผลิตโปรตีนที่มีต้นแบบมาจากไวรัสแล้วสร้างภูมิคุ้มกัน เนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนเอาไปอธิบายได้เลยนะว่าถ้านักเรียนเลือกไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยนักเรียนก็ตอบไปเลยว่าเราใช้วิธีการ mRNA นะครับ mRNA จากตัวไวรัสเนาะแล้วร่างกายเราสร้าง spike protein เกิดขึ้นนะครับเมื่อร่างกายรับ spike protein มาตรงเนี้ยก็สร้างระบบ immune หรือภูมิคุ้มกันขึ้นมา วิธีนี้เขาบอกว่าณปัจจุบันนะประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับโอเคนะ นี่ อันนี้เป็นภาพประกอบเนาะเผื่อใครจะเอาไปใช้ในการสร้างชิ้นงานนะครับนี่คือตัวไวรัสใช่ไหมโคโรนา นะครับตัวโปรตีนตัวนี้เนาะเราถอดนะครับ รหัสย้อนออกมามันเป็น mRNA เรียบร้อยแล้วก็คือโปรตีนเนี่ยนะครับถูกย้อนกลับมาให้สร้างเป็น mRNA mRNA ถูกล้อมไว้ด้วยไขมัน นะครับไขมันที่ล้อมด้วย mRNA นำเข้าสู่เซลล์ร่างกาย human cell ก็คือเซลล์มนุษย์เห็นไหม แล้วไงต่อ mRNA ตัวนี้ก็มีกระบวนการ protein translation คือถอดรหัส mRNA ย้อนกลับไปเป็น spike protein อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นเลยเนาะเราไม่ได้เอาชิ้นส่วนใดๆของมันเข้ามาเลยแต่เราเอาโปรตีนหนามเนี่ยมาสร้างเป็น mRNA mRNA นี้นำเข้าสู่ร่างกายเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่สร้างขึ้นนะครับสร้างขึ้นเสร็จนำเข้าสู่ร่างกายร่างกายเราเกิดกระบวนการย้อนคือเอา mRNA ตัวนี้ ย้อนกลับไปเป็นโปรตีนนะครับอีกครั้งหนึ่ง เนาะเพราะฉะนั้นโปรตีนหนามพวกนี้ก็เข้าสู่ร่างกายเราก็สร้างแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาทำขึ้นมา วิธีที่2เนาะอะดีโนไวรัสนะครับหรือว่า viral vector เนาะก็คือของยี่ห้อแอสตราเซเนกาใช่ไหมกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือ อันเนี้ย เอาโปรตีนหนามเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่โปรตีนหนามตัวนี้ถูกสกัด DNA นะครับมีการนำ DNA นะครับของพวกโคโรนากลุ่มนี้ออกมา แล้วก็นำ DNA ตัวนั้นมาผลิตเป็น ตัวโปรตีนหนามเกิดขึ้นเนาะโดยที่ใครเป็นคนผลิต DNA ตัวนี้นำฉีดเข้าไปในไวรัสที่มันไม่ก่อโรคเนาะหรือเป็นไวรัสที่ ได้จากการผลิตขึ้นมาหรือว่านำไวรัสที่ เรามีอยู่แล้วในแลบทดลองเนี่ยนะครับเรานำ DNA ของตัวโคโรนาเนี่ยเข้าไปในไวรัสกลุ่มนี้ แล้วไงต่อ DNA ตรงนี้ก็ไปสร้างโปรตีนนะครับเกิดขึ้นโปรตีนตรงนี้ก็กระตุ้นให้เราเกิดภูมิคุ้มกันนั่นเอง โอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นจอห์นสันจอห์นสันกับแอสตราเซเนกาก็จะใช้เทคโนโลยีเนาะเรื่องของ viral vector นะครับหรือเราเรียกว่าอะดีโนไวรัสก็ได้โอเคนะประมาณนี้ ต่อไปวิธีที่3นะครับอันนี้ที่บอกอันนี้ง่ายสุดเลยก็คือเอาตัวโคโรนาไวรัสมาแล้วตัดโปรตีนหนามหรือ spike protein ก็คืออันเนี้ย เป็นวิธีที่ต้องใช้ชิ้นส่วนของไวรัสแต่เราใช้โปรตีนหนามเนาะตัดออกมาแล้วก็ ฉีดเข้าสู่ร่างกายเราร่างกายเราก็ได้รับโปรตีนหนามจากไวรัสแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นนะอันนี้ก็คือยี่ห้อโนวาแวค นั่นเองนะครับ เนาะคราวนี้เขาบอกข้อดีคือราคาถูกเพราะอะไรก็คือตัดชิ้นส่วนไวรัสมาเลยอะนะครับแต่เป็นส่วนโปรตีนแล้วก็ฉีดเข้าสู่ร่างกายกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันเนาะแต่ก็อย่างที่บอกวิธีนี้จะเป็นวิธีที่คนกังวลที่สุดเพราะว่าอะไรมันเอาชิ้นส่วนของไวรัสเข้ามาถูกไหมแล้วไม่ใช่ไวรัสที่เป็นเชื้อตายด้วยนะครับเป็นไวรัสที่มีชีวิตแต่ตัดชิ้นส่วนโปรตีนหนามออกมาเนาะแล้วก็ ฉีดเข้าสู่ร่างกายแต่หลายๆเสียงก็บอกว่าวิธีนี้จริงๆแล้วภูมิคุ้มกันเนี่ยน่าจะมากกว่าพวก mRNA ด้วยซ้ำนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการทดลองเนาะสุดท้ายนะครับวิธีนี้ ใช้มาแบบโบราณเลยเนาะจีนทำแบบโบราณเลยก็คือเอาไวรัสโคโรนามา kill เลย ก็คือตายทำให้มันตายนะครับถูกฆ่าด้วยความร้อนหรือสารเคมีก็แล้วแต่กลายเป็นซากศพพูดง่ายๆเนาะซากศพของไวรัสแล้วก็เอาซากศพไวรัสเนี่ยฉีดเข้าสู่ร่างกายของเราเนาะแล้วร่างกายเราก็เสมือนกับติดเชื้อแล้วไงแต่เป็นเชื้อตายเนาะเราไม่คิดได้ขนาดนั้นเรารู้แต่ว่าเฮ้ยมันมีสิ่งแปลกปลอมแบบเนี้ยเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเราก็ต้องสร้างแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับแต่เขาพบว่าวิธีแบบเนี้ยนะครับมันก่อภูมิน้อยเนาะในกลุ่มพวกไวรัสพวกนี้ นะครับอยู่ที่ประมาณ50ก็มีซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนาะแต่เขาทดลองมาซีโนฟาร์มบอกว่าความปลอดภัยมากกว่าประสิทธิภาพน่าจะสูงกว่าซีโนแวคก็เลยเป็นที่นิยมแล้วก็คนก็อยากจะฉีดเนาะวิธีนี้อ่ะโอเคนะครับเพราะนั้นที่พูดมาทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการผลิตวัคซีนนะครับ ในยุคนี้ที่เราต้องพูดถึงเลยเป็นเรื่องแบบ ต้องรู้อะนะครับว่าไอ้วัคซีน4ประเภทเนี้ย มันมีขั้นตอนในการผลิตแตกต่างกันยังไงเนาะเวลาที่เรียนไปอ่านไปศึกษาหรือว่า มีการพูดถึงในข่าวเนี่ยนักเรียนจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูกต้องเนาะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็พิจารณาดูว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนเฮ้ยมันผลิตมายังไงนะครับอันไหนที่เรามั่นใจเราอยากจะใช้อะไรต่างๆแล้วก็วิธีการที่จะได้มาซึ่งภูมิคุ้มกันเนี่ยทำไมมันถึงมีความแตกต่างกันเนาะแตกต่างกันเพราะอะไรก็แน่นอนอยู่แล้วก็มันเอามาจากชิ้นส่วนที่ต่างกันถูกไหมครับเอาเชื้อตายเนาะเอาอันเนี้ยอันที่3ที่กำลังชี้อยู่เนี่ยอันนี้เอาเชื้อฆ่าให้ตายแล้วก็ฉีดเข้ามาให้เกิดภูมิเนาะวิธีสุดท้ายอันนี้โปรตีนนะครับก็คือตัดชิ้นส่วนหนามตรงนี้แล้วก็ฉีดเข้าไปเกิดภูมิคุ้มกัน นะครับชนิด viral vector คือเอา DNA นะครับเข้าสู่ตัว ไวรัสที่เป็นตัวนำเนาะหรือพาหะแล้วก็ฉีดเข้าสู่ร่างกายเนาะก็ เกิดภูมิคุ้มกันหรือเอา mRNA นะครับ จากโปรตีนที่ว่านี้นะครับ แล้วก็เอา mRNA เข้าสู่ร่างกายไปสร้างโปรตีนหนามแล้วโปรตีนหนามตรงนั้นก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนาะเพราะฉะนั้น4วิธีนี้หลักๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันมี โปรตีนหนามอะ เนาะแต่จะโดยวิธีไหนล่ะนะครับ นำโปรตีนหนามไปสกัด DNA ออกมาแล้วฉีดเข้าไวรัสแล้วไวรัสเป็นตัวนำเข้าไปวิธีนี้เขาบอกผลข้างเคียงจะเยอะโดยเฉพาะในวัยรุ่นเนาะ วิธีนี้จะเกิดผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะเพราะเหมือนกับการที่เราติดเชื้อนะครับแต่ว่าความรุนแรงมันจะไม่เท่าโคโรนาแบบ 100% เนาะแต่ก็คือใน 2-3 วันแรกจะมีไข้สูงเหมือนเป็นหวัดเป็นไข้นอนซมไม่มีแรงเนี่ยวิธีของเนี่ยแหละแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับแต่ก็เขาบอกว่ายิ่งมีอาการข้างเคียงมากแสดงว่าภูมิเราจะมีมากด้วย ส่วน mRNA นี่เขาบอกว่าวิธีนี้ผลข้างเคียงน่าจะไม่เยอะเท่าเนาะแต่เขาบอกประสิทธิภาพสูงก็ลองไปดูแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกมันเอาmRNA เนาะจากโปรตีนแล้วก็เอามาย้อนเป็น mRNA ไปเป็นโปรตีนอีกรอบนึงมันก็น่าจะโอเคนะครับหรือวิธีสุดท้ายเนี่ยเอาโปรตีนมาเลยจากไวรัสแต่บางคนก็จะบอกว่าแต่เราได้ชิ้นส่วนไวรัสมานะ มันจะเสี่ยงกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราลองพิจารณาดูนะครับส่วนวิธีที่คนไทยเป็นล้านคนตอนนี้ถูกฉีดเข้าไปก็คือเอาไวรัสนี่แหละโคโรนาจริงๆแต่ทำให้มันตายนะด้วยเคมีหรือว่ารังสีอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ฉีดเชื้อนี้เข้าไปแต่เขาก็บอกว่าภูมิก็จะน้อยกว่าวิธีอื่นเนาะอ่ะโอเค นะครับ อีกอันนึงที่เรามาประกอบการพิจารณาก็แน่นอนแหละเนาะก็ต้องเรื่องราคานะครับว่าแล้วก็จำนวนโดสที่ถ้าจะฉีดเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่ฉีด1เข็มหรือ2เข็มนะครับราคาต่อเข็มเท่าไหร่นะครับประสิทธิภาพเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาดูประกอบนักเรียนก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าจะเลือกตัวไหนใครๆก็น่าจะอยากเลือกประสิทธิภาพสูงถูกไหมนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็นักเรียนก็จะเห็นอะไรแปลกๆก็คือเนี่ยประสิทธิภาพสูงเนาะ95ราคา600ประมาณต่อเข็มนะครับต่อโดส แต่ตัวซิโนแวคเห็นไหมทำไมคนเขาถึงว่าเขาถึงด่ากันทุกวันน่ะก็ประสิทธิภาพมัน50 บาทแต่เรียนดูราคาดิ สมเหตุสมผลไหม นะครับตัวแอสตราเนี่ย 66% สูงกว่าอีกแต่ราคาถูกกว่าไม่รู้กี่เท่าเนาะลองดูตารางนี้แล้วก็พิจารณาดูแล้วกัน นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความรู้เนาะในเรื่องใกล้ตัวที่ ต้องบอกเลยว่า ต้องสนใจแล้วนะครับต้องสนใจถ้าไม่สนใจเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะไปสนใจเรื่องอื่นได้ยังไงในสถานการณ์แบบนี้เนาะแล้วก็วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อ 17,000 นะครับ ผู้เสียชีวิตเนาะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไป160เนาะโดยประมาณเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ป้องกันตัวเองแล้วก็ งดออกไปเนาะนอกบ้านโดยไม่จำเป็น นะ หวังว่าเปิดเทอมจะกลับมาได้อย่างรวดเร็วที่เรามาเจอกันที่โรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมมอบหมายงานไปแล้วเนาะชิ้นงานที่มอบหมายไปเป็นงานบูรณาการนะครับของภาษาไทยกับวิชาศิลปะร่วมกับวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพของเราด้วยเนาะก็คือเรื่องของการสร้างชิ้นงานที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ของภาษาไทยให้แต่งคำขวัญใช่ไหม รณรงค์การอยู่บ้านนะครับในสถานการณ์แบบนี้เนาะนักเรียนก็แต่งคำขวัญส่วนวิทยาศาสตร์กับ ศิลปะเนาะเนื่องจากเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์เนาะก็มอบหมายเรื่องของการนำความรู้เนี่ยหลังจากที่เราเรียนเรื่องวัคซีนเรื่องการทำสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆหรือว่านักเรียน เรียนรู้จากสื่อต่างๆเนาะ ที่เห็นทั้งข่าวบ้าง หรือหาข้อมูลเองบ้างจากสื่อต่างๆ จาก Facebook อะไรต่างๆเนี่ยนักเรียนก็ลองเอาสิ่งเหล่านี้มาลองสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานนะครับ วิทยาศาสตร์ร่วมกับศิลปะเนาะในหัวข้อโควิด -19 นะครับกับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เนาะเอาความรู้เนี่ยจาก mRNA จากเทคโนโลยีวัคซีนต่างๆนะครับที่เราพูดถึงเนาะลองมาสร้างเป็นชิ้นงาน 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีคำขวัญเนาะแต่งเพิ่มมาหน่อยเพื่อรณรงค์ให้คนอยู่บ้านนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็มอบหมายงานในส่วนของต้นเดือนนะครับ สิงหาคมไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ